ก็โอเคครับ วันนี้เรามาอยู่ใน short วันที่หกนะครับ วันนี้ก็จะมี short แล้วก็คลิปลงด้วยเนาะ คลิปนี้นะครับ ต้องบอกว่า short นี้อ่ะเป็น short ที่ผมจะมาเปิดกล่อง costume นะครับ เพียงแค่หนึ่งดอลใช่ไหมเพื่อน แต่นะครับเพื่อนๆดูแค่หน้ากล่อง costume แหละมันก็น่าซื้อน่ารู้แล้ว อันนี้นะครับเพื่อนๆต้องไปดูข้างในว่ามันมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะพาไปชมครับ ซึ่งกล่องสุ่ม costume เนี่ยแน่นอนครับ เพราะว่ามันมาแบบอารมณ์ที่ จะได้ของทางด้านตัวละคร top ด้วย ก็แน่นอนมันต้องใส่ของที่มันกากๆมาด้วยเช่นกันครับ อัตราที่เราจะได้ของดีเนี่ยจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งศูนย์ เหมือนกับที่เราสุ่มการ์ดหรือว่าสุ่มจี้เลยเพื่อน ก็ถามว่าไปหวังไอ้พวกนั้นหวังได้ไหมมันก็หวังได้แหละ ถ้าใครที่ดวงดีเนาะ เดี๋ยววันนี้ครับผมจะมาซื้อสักกล่องหนึ่งก็พอเนาะเพื่อนเปลืองตังค์เนาะเราจะเอาตังค์ไปเติมเพชรกันดีกว่านะครับเพื่อนเห็นดีหลักผมไหมอ่าเราทำเวนจี้นะครับไปเวนที่แล้วนะหมดไปก็ประมาณ หมื่นสามพัน นะครับ แต่ตอนนี้ผมมีเกือบ สองหมื่น ละไวไหมในการเก็บเพชรเคล็ดลับอะเติมอีกครับรออะไรโอเคเดี๋ยวผมจะขออนุญาตซื้อกล่องนี้แล้วก็ไปเปิดดูกันก็ฝากเพื่อนกดไลค์ช็อตนี้แล้วก็คลิปรีวิวอภิซัตให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปรีวิวต่อจากช็อตนี้เลยเนาะ เออเพื่อนๆมันซื้อได้เพียงแค่อ่าต้องบอกมันซื้อได้ตั้งสามครั้งนะครับแต่ผมจะซื้อแค่ครั้งเดียวพอเนาะสามครั้งมันก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าบาทนะครับ ซึ่งผมเอาหนึ่งร้อยห้าบาทไปกด step up นะต่อน่าจะคุ้มกว่าเนาะอ่ะเดี๋ยวผมเปิดดูนะครับไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนน่าอยู่อันท้ายไหมแบบนี้นะครับกล่อง ก็ ไม่รู้จะหวังอะไรกันเพื่อนเออ ปึ๊บ เฮ้ย Black Winter เพื่อนเอ้ยอันนี้ดีคอร์สนี้ ทำอะไรได้อ่ะ เราข้ามมาทางครับอ่าเดี๋ยวไว้ค่อยไปรีวงรีวิวแล้วกันเนาะ